แอมแอมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง รีวิวนิยายฟิค วันนี้เราก็จะมารีวิวนิยายฟิคเหมือนเดิม ซึ่งคู่ชิปของเราในวันนี้คือ krisyeol และวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่อง ฟานคาเฟ่ แฮชแท็กบอสฟานชานบอย ชื่อก็ขึ้นอยู่แล้วก็คือบอสฟานชานบอย เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าบอสฟาน หรือว่าพี่ kris ของเรานะคะ เปิดร้านคาเฟ่ แล้วทีนี้มีพนักงานจากตอนแรกว่ามีอยู่สองคนนั่นก็คือพี่ chanyeol ก็คือว่าบอยชานชานบอยนั่นแหละ แล้วก็มีพี่ลู่หานหรือ พี่ขวาง ฟางนะจ๊ะ ก็คือเปิดร้านคาเฟ่ปกติแล้วก็จะมีแก๊งอ่า แก๊งจาง ทุกคนอาจจะงงในแก๊งจางคืออะไร ก็จะมีแก๊งจางก็จะมีอ่า พี่ kris หรือพี่ฟานนะฮะ แล้วก็จะมีพี่คิมไค พี่เซฮุน พี่ซูโฮ พี่เสี่ยหมินหรือมินซอก แล้วก็พี่เฉิน แก๊งจางคือแก๊งที่เขาบอกแต่ว่าสมัยมหาลัยคือกะเลวกะลาก พอโตขึ้นมาแล้วแบบทุกคนมีหน้าที่การงานเยอะ ซึ่ง คนที่แบบนิสัยไม่ค่อยดีก็จะมีแค่บอสฟาน พี่คิมไค แล้วก็พี่เซฮุน ส่วนคนดีๆก็จะมีแบบพี่เซพี่มินซอก พี่ซูโฮ แล้วก็พี่เฉิน พี่เฉินก็เป็นแฟนของพี่ มินซอก แล้วพี่ซูโฮก็จะเป็นคู่ของพี่เซ หมอจาง หมอจางที่แบบผู้กระชากวิญญาณของแก๊งจางก็คือพี่ฟาน พี่คิมไค และพี่เซฮุน ส่วน คาเฟ่ เอ้ย ลืมอีกคนนึง พี่เทา เออ เกือบลืม แก๊งจางจะมีพี่เทาอีกคนนึงนะคะ ก็คือฉายาคือหมีแพนด้า ส่วนแก๊งคาเฟ่ ก็จะมี ชานบอย คือพี่ chanyeol พี่ลู่หานก็คือพี่ขวาง ส่วนพระก็เป็น แบบมหาลัย ส่วนไซส์ มัธยมปลาย ไม่ใช่ใคร พี่แบคยอน หรือเรียกรอนก็ได้ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แล้วก็พี่ บิโอคยอนซู หรือที่บอสฟานให้ฉายาว่า เพนกวิน เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปก็อ่านเรื่องนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคน ก็มีอยู่ สามสิบห้า ตอน ซึ่ง ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือ เราเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วต้องดาวน์โหลดไว้เรียบร้อย นี่จ้ะ ดาวน์โหลดกันไว้เรียบร้อย เดี๋ยวคืนนี้ก็จะอ่านเหมือนเดิม นี่เป็นไง แต่ละตอนคือดีมากๆสุดๆเลยทุกคนนี่คู่จะมีคู่คือ kris กับพี่ chanyeol พี่ลู่หานกับพี่พี่ลู่หานกับพี่เซฮุน แล้วก็จะมีพี่เทากับพี่แพคยอน นี่พี่ซูโฮกับพี่เล แล้วก็มีพี่เฉิน กับพี่เสี่ยวหมิง แต่ละตอนเราบอกเลยว่าสนุกมากๆ และคนแต่งเรื่องนี้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะทุกคนก็ รีวิวนิยายฟิกก็มาถึงขั้นขนาดนี้ก็ ขออ้อนวอนทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกด like กด share กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้ เลยทุกคน เพราะเรา พร้อมอ่านคอมเมนต์ตลอดเวลาทุกคนว่าจะให้รีวิวนิยายเรื่องไหน คู่ชิปเรื่องอะไร จากวงอะไร ส่วนของ เอ็น ซี ที นั้นก็ต้องรอสักครู่ก่อนนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้น้องเราก็เรียนอยู่ด้วยก็เลยแบบอืม ก็ยังยากนิดนึง แต่ของ เอ็กโซ SHINee Super Junior ก็คือจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ฝากไว้นะคะ ก็ช่วยกด like กด share กด subscribe แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะนะคะ ทุกคนก็ วันนี้ก็ขอลา สวัสดีจ้า